ยูนี่ก็เอว่าปาันเมืองจีนเลยเนาะเขามาเขาสิเห็นตนหนังซื้อพยุงมายิงด้วยตนหนังซื้อหลาาปนตนหนังซือจีนแถ้แถ่ที่ว่ามีคนขายนี่ก็ประมาณอยู่กรลาบสบายดีและสวัสดีกันเบิร์ตสุขสุขคนตอนนี้เราแม่นใส่อยู่ที่ถนนเตะสอง ซึ่งว่าในเขตนี้ก็สิเป็นส่วนเขตที่ว่ามีการค้าของจีนหลายเนาะในเขตนี้ทุกคนมื้อนี้บ่าแม่นไส้ก็สิพาทุกคนไปเบิ่งหางหรือว่าตลาดสร้างเจียงเนาะสิพาทุกคนไปเบิ่งหางสร้างเจียงทุกคน,กคนมื้อนี้ในเขตนี้ก็ชื่อว่า สแต่ธุรกิจส่วนใหญ่ก็สิเป็นกิจการของชาวจีนเนาะที่ว่ามาเปิดกิจการในเขตเนี่ว่าสิเป็นหาออ่านเครื่องขายอะไรอะไรรถจักรอะไรรถใหญ่เนาะแต่ก็ลหลาย,ยางทุกคนคือว่าในโซนนี้เป็นโซนเขตกขารค้าเนาะ คือเอเห็นนี่นอสิมีป่ายล่าวคนหนังซื้อจีนอยู่ที่เอเห็นก็สิมีทางซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่นทางหนาของเฮาก็สิเป็นซุปเป็นหงแฮมซึ่งสร้างเนาะซึ่งสร้างแลก็มีซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่นํา กอากาศกับควันค้างมาห่อนเนาะประมาณมิองศาทุกคนว,ว้าวทุกคนทั้งหนาเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตดีมาร์กเนาะนนาจะเป็นแบรนด์ของจีนเนาะที่ว่าดีมาร์กเนาะเขาสิเห็นว่าแต่ละสาขาแต่สิบมีภาษาจีนอยนู่นำ จะเป็นไฟแดงเขตบ,บ้านดงปลาซักทุกคนไฟแดงดงปลาซักเนาะว้าวทุกคนตอนนี้ที่ว่าเป็นโซมหนาใหม่เลยเนาะกลางคืนนี่กับสิบ เป็นโซนที่ว่าไฟหุงแถวนี้เนาะแล้วก็สิเป็นตัวหนังสือจีนเต็มแ,แถวนี้ในเขตนี้ก็สิมีชาวจีนที่ว่าย่างเลาะแถวนี้หลายเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปที่ตลาดสรางเกี้ยงเนาะเดี๋ยวซ้ายเข้าไปทุกคน ยู่นี่ก็ถือว่าปานเมืองจีนเลยเนาะเขามาเฮาสิเห็นต้นหนังสือมายุงมายิงเลยตัวหนังสือลาวปนต้นหนังสือจีนบ่ได้เข้ามาทางเบื้องนี้กะโดนเติบละส่วนหลาเข้ามาทางด้านนั้นเนาะทางด้านลัง เดี๋ยวพาทุกคนสม้มศูนการขา่าสังเกี่ยงเนาะว่าสิมีบรรยากาศจังใดคนร้ายบอกถือว่าในโซนนี่กัมีการก่อสร้างร้ายทุกคนซึ่งว่ามีการก่อสร้างห้องหับธุรกิจของชาวจีนที่เขามาเนาะ เดี๋ยวฮาสิพาทุกคนเขามาส,มส้มศูนย์การค้าแห่งนี้ทุกคนศูนย์การค้าังเจียงหรือว่าตลาด้ังเจียงเนาะเดี๋ยวมาเลาะเบื่องบรรยากาศนํากันทุกคนนอกทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ที่ตลาด้ังเจียงือวาศูนย์การค้าังเจียง เดี๋ยวสิพาทุกคนเขามาเบ่งข้างในเนาะข้างในหางสังเกียงว่ามีบรรยากาศเป็นอย่างไรยูนิกรสิมีเครื่องสินขาของกินที่ว่านำเขามาขายหลากหลายอย่างเนาะนับตั้งแต่เครื่องนอนเครื่องตกแต่งเฮือนเอร์นี้เจอเฮือนต่งางๆที่ว่าครบยี่ยไดนีห นี่ก็เป็นโซนด่านลุมเนาะทุกคนก็จะมีเครื่องขายกระเป๋ารถจักรไฟฟ้านะคนล่าก็จิมาเห็ดเบียบเป็นพนักงานขายนำคนจีนร้ายอยู่ในนี้เนาะเป็นหางฮกสันเนาะทุกคนหางฮกสัน นีเป็นสันสันลุมเนาะกถือว่าห่านคล้ายกับนขนคางว่ากัสีเต็มเนาะอยู่สันลุมอยู่สันลุมกถทอว่ามีห่านที่ว่าเขามาเซาคล้ายกับนขน้างว่าเต็มแล้วถือว่าเต็มเดี๋ยวพาทุกคนขึ้นมาเบิง สันสองสันสามเนาะซึ่งว่าหางอยู่ในเวียงจันนี่ก็มีอยู่ประมาณ1 1อหางเนาะแต่ว่าเปิดแทวๆที่ว่ามีคนขายมีก็ประมาณอยู่7หางทุกคนกนั่นอยู่เหาง8หางเนาะอีก2หาง3หางที่ว่า โบได้เปิดพปเด็กกูเชื่อเนอะทุกคนนี่เป็นสันซองสันซองเส้นใหญ่เขาเจาะกระชิ่ายเกือบเนาะทุกคนไายเกือบ อยู่นี่เป็นบอนขายอุปกรณ์เครื่องแคมปิ่งเนอะหรือว่าเกือบแบบสไตล์แบบระจญภัยเ <c oughs> ครื่องของเต็นท์อย่างทุกคนเรามีคบรบเอย นี่ก็เป็นบรรยากาศสันซองเนาะทุกคนทือว่าส่วนใหญ่อยู่ในนี้ก็ชิมีแต่สินค้าตีนทุกคนกคน,กคน,นี่เนาะมันก็เป็นห่านกระเป๋า โซนนั่นทงางหนละังเนาะออกไปจากนกี่ก็ถือว่าวางไายถือว่าอยู่ใน,นซันสองนี่สิมีแต่ห่านที่ว่าอยู่ทางหนานี่เนาะที่ว่าติดกับบันไดเลื่อนหลังๆไปก็ถือว่าเป็นโซนที่ว่าวางเดี๋ยวาพาทุกคนขึ้นมาเบิร์นซันสามอีกเนาะทุกคนซึ่งว่าหางแห่งนี้ก็บทิวะเปิดมาประมาณซีฮาปีเนาะทุกคน ประมันหาปี้นี่แหละหลังจากโตตึกเก่าไฟใหม่เนะาะเขาเจาะก,กันใหญ่ขึ้นมาตึกใหม่ปาสันนี้ชิเป็นเครื่องสันนี้ชิเป็นเครื่องเสือผาทุกคน สั้น,นี้ส่วนใหญ่ก็เป็นเสื้อผ้าทุกคนแล้วก็เกิบเนาะแต่ว่าก็มีแต่เฉพาะไก่บันไดเรือนที่ว่าห่านแคาจะเปิดเนาะก็จิมีทั้งห่านคนจีนแล้วก็ห่านคนลาวอยู่นี่เนาะแต่ว่าห่านคนลาวก็ส่วนหน่อยอยู่ในนี้แต่ว่า เป็นาหารคนจีนอยู่ประมาณ80%เนาอะทุกคนสันซ้ำก็ถที่ว่ามีอยู่ประมาณนี้นนทุกคนสันซีก็ถที่ว่าปิดเนอะสันซี่บริเปิดเพราะว่าขึ้นไปสันซีสันหาก็ถที่ว่ายังวางเนอะ บมมีการเข่าคลายเดี๋ยวพาทุกคนย่างมาเบ่งโซนนี้เนาะโซนว่าง ด่านลุมก็นสิเป็นโซนโทรศัพท์ทุกคนโซนห่านสอมแป้งโทรศัพท์เนาะคือว่าโซนนี้ว่างเลยเนาะคือว่าว่างเลยโซนนี้คือว่าว่างเลยทุกคน ถือว่าบ,บ่เต็มเนาะถือว่าแต่ละหางอยู่ในอยู่ในเล่านี่ค่อนข้างว่าบ่เต็มทุกหางเนาะแต่ละหางจะมีคนคายอยู่ประมาณสองสามสันเทนา่านั้นเดี๋ยวพาทุกคนมาสมวิวด่านนี้ทุกคน มาชมวิวมุมสูงในเขตนี่ทุกคนในเขตนี่ก็ถือว่าสิเป็นโงแหฮมบ้านพักอาพาร์ตเมนต์ของกิจการของชาจีนบัดเนาะที่ว่าเราเห็นเป็นตึกนี่หนึ่งสองสามสี่หาหก็ปดเก้าปลายกว่าตึกเนาะมีตึกสูงๆนี่ตึกประมาณ12บสองสันสิสันเนาะจะเป็นตึกโงแหฮมแล้วก็ อพาร์ตเมนต์ที่ว่าจีนมาสางลงทุนที่ว่าอยู่ในเขต้ังเกียงเขตดงประซักเนาะในเขตนี้สิมีถือว่าเป็นซุ้ม้นเป็นไซนาทเทาเลยเนาะในเขตนี้ทุกคนนี่กไทายออกจากศูนย์การค้าสังเกียงเนาะทุกคน นาะทุกคนสําหรับศูนย์การข่าสัางเจียงกัสิประมาณนี้ทุกคนที่ว่าสันนทึ่งกับที่ว่าวางร้ายเนาะสันสามกับสิมีคนค้ายแต่อยู่ในเขตบันไดเรือนอทุกคนกับสิมีอยู่ประมาณนี้ทุกคนสําหรับการพาเบิงพาสมสําหรับในศูนย์การข่าสัางเจียงเนาะพามาเลาะมาสมในคลิปนี้ทุกคนถา้าผู้ใดมากหรือวา่าอยาก สนับสนุนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามใหม่เนาะหรือว่าจะกดปุ่มซุปเปอร์แตงแต่ก็จำนวนเงินเนาะที่ว่าอยากอุปถัมภ์หรือว่าอยากสนับสนุนเนะทุกคนและสำหรับตอนนี้เราแม่ไสก็ต้องคอเกล่าวคำว่าขอบใจแล้กก็บสบายดีกันเบ่สุขทุกคน